ใครที่จะเล่นเกมนี้จะต้องไปฝึกอ่านคำนำเรื่องเหล่านี้ก่อนนะครับ อนุญาตให้ทุกคนนำหนังสือภาษาพาทีมาเปิดประกอบดูได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เอ ครูนิวเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับว่ารูปไหนกันแน่คือคำว่าแอ่ง สำหรับเกมนี้นะครับ คุณครูสามารถประยุกต์ใช้ในการเขียนตามคำบอกได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เด็กๆเนี่ย สามารถเขียนตามคำบอกได้ง่ายขึ้นนะครับ ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวมีเกมมาฝากนะครับ ซึ่งเกมเหล่านี้เนี่ยคุณครูสามารถรับไปสอนออนไลน์ได้ หรือว่าส่งลิงก์เกมนี้ให้เด็กๆเล่นเองในโทรศัพท์มือถือที่บ้านได้นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับคำนำเรื่องภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่สอง ใจหายครับ ใครที่จะเล่นเกมนี้จะต้องไปฝึกอ่านคำนำเรื่องเหล่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งในบทที่สองนี้ก็จะมีอยู่ที่หน้าสิบแปด หน้าสิบเก้า แล้วก็หน้ายี่สิบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยครับ เนื่องจากในบทนี้มีคำนำเรื่องหลายคำมาก ครูนิวก็เลยแบ่งออกเป็นหลายชุดนะครับ เกมที่หนึ่งคำนำเรื่องชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่สอง ใจหาย ชุดที่หนึ่ง พร้อมแล้วเริ่มครับ ด้านบนเป็นคำศัพท์นะครับ คำนำเรื่อง ด้านล่างเป็นรูปภาพ อนุญาตให้ทุกคนนำหนังสือภาษาพาทีมาเปิดประกอบดูได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เห็นบ่อยๆซ้ำๆจะได้จำได้นะครับ เรียนกับครูนิวไม่จำเป็นจะต้องจำเลยครับ ให้เราหมั่นทบทวนดูบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ สะกดบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านก่อนดีไหมครับ เป็นการทบทวนเนาะว่าคำที่เขาให้มามีคำว่าอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม แฉะ ตัด โอบ กอด ข่าว แอ่ง ขัง ท้อง บ่อ เกา เอาละครับ จะใช้วิธีการอ่านคำ แล้วเลือกจับไปที่รูปภาพก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นคำที่หนึ่ง ฉอแอะแฉะ ฉอแอะแฉะ แฉะน่าจะเป็นรูปนี้นะครับ ที่มีเด็กย่ำน้ำอยู่ แล้วก็แฉะแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการอ่านที่คำแล้วไปจับคู่กับรูปภาพ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือดูที่รูปภาพแล้วไปหาคำครับ ยกตัวอย่างเช่น รูปแรกรูปนี้ เป็นแอ่งน้ำใช่ไหมครับ แอ่ง แอ่ง แอ่งก็ต้องมีเสียงอใช่ไหมมีเสียงอ เอ๊ะ ตัวนี้มีเสียงอ แต่ว่าใช่แอ่งไหมครับ คำนี้ไม่ใช่ คำนี้คือโอบ แอ่ง อแองอแองไม่เอกแอ่ง ต้องเป็นคำนี้ครับ ครูนิวชอบวิธีการดูรูปภาพแล้วก็ไปหาคำมากกว่านะครับ ต่อไป รูปที่สอง เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรที่แขนครับ เกา เกา ใช่ไหมครับ เกา เกาก็ต้องมีเสียงกอ กอเอาเกา อันนี้ใช่กอเอาเกาไหม กออดอกอด อันนี้ไม่ใช่นะ กอเอาเกาคือคำนี้นะครับ รูปต่อไป คือถ้าเกิดว่าเจอรูปไหนที่เราไม่แน่ใจว่ามันคือรูปอะไร เราก็ใช้วิธีการแรกก็ได้ครับ ก็คือไปอ่านคำแล้วจับคู่กับรูปภาพก็ได้ ไม่ไม่มีวิธีไหนที่ผิดนะครับ ได้หมดเลย แล้วแต่ใครถนัดนะ รูปนี้ครูนิวพอจำได้ครับ มันคือรูปตัด ตัดก็ต้องมีเสียงตอใช่ไหม โชคดีที่คำที่เหลือเนี่ยมีตอเต่าอยู่คำเดียวก็คือตออาดอตัดตรงนี้พอดีเลยนะครับ ส่วนรูปนี้นะรูปนี้ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้ทุกคนลองดูในหนังสือภาษาพาทีก็ได้นะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ข้ามไปก่อน เดี๋ยวมาดูรูปผู้หญิงคนนี้สองคนนี้นะครับทำอะไรอยู่เอ่ย กอดใช่ไหมครับ แบบนี้กอด กอดก็ต้องมีเสียงกอ กออดอกอดนี่ครับ ต่อไป รูปนี้เอ ครูนิวเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับว่ารูปไหนกันแน่คือคำว่าแอ่ง รูปไหนกันแน่คือคำว่าขัง อืม <laughs> งั้นขอข้ามไปก่อนนะครับ ไปรูปต่อไป อันนี้ครูนิวมั่นใจเลยครับ รูปบ่อ บ่อก็ต้องมีเสียงบอเนาะ บออวไม่เอกบ่อ รูปนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้ <laughs> เปิดเสื้อขึ้นเห็นท้อง ท้องก็ต้องมีเสียงทอ มีทอทหาร คือคำนี้ รูปสุดท้ายอันนี้ไม่ยากนะครับ รูปหนังสือพิมพ์ก็ต้องเป็นคำว่าข่าว ข่าวนะครับ ทีนี้เหลือสองคำด้านบน คือคำว่าโอบกับคำว่าขัง คำว่าโอบครูนิวค่อนข้างจะมั่นใจครับ นี่โอบไหล่ปลอบใจเพื่อนนะครับ ทีนี้ทุกคนจะต้องมาเสี่ยงดวงกันแล้วนะครับ ครูนิวไม่มีหนังสือในมือตอนนี้นะ <laughs> อ่าพวกเรามีหนังสือช่วยเปิดดูครับว่ารูปไหนคือแอ่ง รูปไหนคือขังกันแน่ อืม แอ่งน่าจะใหญ่กว่าไหม แอ่งน่าจะใหญ่กว่าเนาะ ขังน่าจะเล็กกว่า <laughs> คือน้ำขังอยู่ในแอ่งนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ถ้าเกิดจะผิดคุณคิดว่าก็น่าจะผิดที่สองคำนี้นะ ผิดจะได้จำได้เนาะ ไม่เป็นไร ตรวจคำตอบเลยโชคดีจังเลยครับ ที่มันถูก <laughs> ครูนิวก็ลุ้นอยู่เยอะเลย เราสามารถไปดูคำตอบได้นะครับ ที่ show answers ตรงนี้นะครับ นี่อ่าเราก็สามารถอ่านอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ คุณครูหรือผู้ปกครองสามารถให้เด็กๆอ่านอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าครูนิวจะไปเกมต่อไปนะ ใครอยากจะอ่านก่อนก็หยุดวิดีโอไว้ชั่วขณะได้นะครับ ครูนิวขอแบ็กกลับไปเพื่อที่จะ อ่าพิมพ์ชื่อนี่ทำสถิติไว้นะครับ ใครที่รับเกมนี้ลิงก์เกมนี้ไปก็เล่นเสร็จก็พิมพ์ชื่อตัวเองได้เลยนะครับ มันก็จะไปขึ้นในสถิตินะว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ โอ้ อันนี้ครูนิวทำสถิติไว้นะครับ ตอบถูกทั้งหมดใช้เวลาไป สาม นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที คนที่จะทำลายสถิติครูนิวได้คือคนที่ ทำได้สิบเต็ม แต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่านี้นะ <laughs> ลองไปดูเกมที่สองนะครับ เอาล่ะครับ มาถึงชุดที่สองแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ อ๋อ มีรูปภาพวิ่งมา แล้วให้เราจับคู่กับด้านล่างนะครับ เรามาอ่านคำก่อนกันดีไหมนะครับ อันนี้ อ่า หนึ่ง สอง สาม ปางช้าง ไถนา เต็ม ประชุม เสียม ไหล่ ขบวน ถล่ม ฝั่ง ตะโกน เอาล่ะครับ รูปแรกนี่มีลูกศรชี้ไปตรงนี้ก็คือไหล่นะครับ อ่า เกมนี้ก็จะตรวจให้เราทันทีเลยนะครับ อืม รูปนี้คือรูปอะไร ตะโกนหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นตะโกนเนาะ คือตะโกนคุยกันน่ะ ทุกคนดูในหนังสือได้นะครับ เวลาที่เล่นเกมนี้นะ อ่า มีน้ำอยู่ในโอ่ง แต่ว่ามีลูกศรชี้ด้านบนตรงนี้ คือน้ำเป็นยังไงครับ น้ำเต็ม คนยืนอยู่ตรงไหนครับในรูปนี้ ยืนอยู่ที่ ฝั่ง ฝั่งนะครับ รูปนี้ครับ เตรียมพื้นที่ที่จะทำการเกษตร นั่นก็คือไถนา แต่ว่าไม่ได้ใช้ควายไถใช่ไหม นี่คือรูปรถไถนานะครับ รูปนี้มีตัวหนังสืออยู่ด้วย ไม่ยากเนาะ เหมือนมีคำใบ้ให้ ปางช้าง ปางช้าง อันนี้คือมานั่งรวมกันเพื่อที่จะ เสนอวิธีการแก้ปัญหา คือประชุม อืม อันนี้ต้นเหตุที่ควานช้างจะต้องไปรวมตัวกันที่ลานวัดใช่ไหมครับ ก็คือดินถล่ม ฝนตกใช่ไหม อ่า เหลือสองคำไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ คือคำว่าเสียมกับคำว่าขบวน รูปนี้ก็คือขบวนกลองยาว และรูปสุดท้ายอุปกรณ์การเกษตรไว้ใช้ขุดดินก็คือเสียม เช่นเคยนะครับ เราสามารถเข้าไปดูคำตอบได้ที่ Show Answers นี่ แล้วก็สามารถอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกด back กลับไป กด leaderboard เพื่อที่จะไปพิมพ์ชื่อของเราในการบันทึกสถิตินะครับ ครูนิวสอนภาษาไทย กด enter ครับ อ่า อันดับหนึ่งยังคงเป็นครูนิวนะครับ ใช้เวลาไป สอง นาที สี่สิบเจ็ด วินาที ทีนี้ไปดูเกมสุดท้ายกันครับ เกมสุดท้ายท้าทายเพิ่มขึ้นอีกนะ สำหรับเกมนี้นะครับ คุณครูสามารถประยุกต์ใช้ในการเขียนตามคำบอกได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเขียนตามคำบอกได้ง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ปกติเวลาที่เขียนตามคำบอกคุณครูจะเป็นคนอ่านคำจะให้เด็กๆเขียนใช่ไหมครับ แต่ในครั้งนี้เราสามารถอ่านคำมีรูปภาพประกอบ แล้วก็มีตัวอักษรครบเลยครับ เพียงแต่เด็กๆเนี่ยก็จะสามารถเขียนคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นโดยการสลับที่ตัวอักษรเหล่านี้คำนี้คำว่าคำว่าอะไรครับ ถล่ม ถล่ม คุณครูสามารถให้เด็กๆบอกคำได้ด้วยตัวเองจากรูปภาพนะครับ เป็นการทบทวนด้วยนะครับ ดังนั้นถล่มอ่าเวลาถ้าคุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามคำบอกก็รอให้เขาเขียนเสร็จแล้วคุณครูกดที่ลูกศรด้านล่างนะครับ ไปคำที่สองแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เมื่อถึงหมดทุกคำแล้วหมดทุกคำแล้วคุณครูกลับมาที่คำที่หนึ่งแล้วเฉลยทีละคำโดยการลากตัวอักษรให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง อย่างเช่นคำว่าถล่มแบบนี้เห็นไหมครับอ่าเด็กๆก็ตรวจที่ตัวเองเขียนได้เลย ต่อไปคำที่สองคำนี้ครับถ้ารูปภาพสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจน คุณครูก็สามารถบอกคำนั้นได้นะครับคำนี้คือคำว่าบริเวณ บริเวณ ผู้ปกครองหรือคุณครูสามารถหยุดวิดีโอชั่วขณะเพื่อรอให้เด็กๆเขียนให้เสร็จได้นะครับ สมมุติว่าทุกคนเขียนเสร็จแล้ว บริเวณ เฉลยครับ บริเวณ ถูกต้องคำที่สามครับ คำนี้ ปลอดภัย ปลอดภัย ลองเขียนดูนะครับ เฉลย ป ลอ ด ปลอด พออะยอภัย คำที่สี่คำนี้ อ่า รูปนี้ดูไม่ยากเนาะ พยักหน้า พยักหน้า สมมุติว่าเขียนเสร็จแล้วเฉลยเลยนะครับ พะยักหน้า ถ้าเราเรียงตัวอักษรด้วยจำนวนครั้งที่ยิ่งน้อยเท่าไหร่คะแนนเราก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับ อันนี้ทุกคนดูออกไหมเอ่ย ชุดคล้ายๆกับคุณครูที่ใส่ในวันจันทร์นะครับ คล้ายๆชุดข้าราชการ แต่เหล่านี้คือกำนัน ลุงกำนันจำได้ใช่ไหมครับ คนที่เรียกควานช้างมาประชุมที่ลานวัด เฉลยง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครูนิวขยับกอไก่มาแค่ตัวเดียวได้บวกแปดคะแนนเลย อันนี้ล่ะครับ พอจะดูออกไหมครับ คือคำว่าอะไร จำนวน จำนวน สมมติว่าเขียนเสร็จแล้วนะ เฉลยนะ จอ อำ จำ นี่ โอ้ คำนี้ได้บวกสิบ คำนี้ รูปนี้อาจจะสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจนนะครับ ดูลักษณะการแต่งกายของเขา ลักษณะการแต่งกายเป็นยังไงครับ ทางการ ทางการ พอดีว่าในบทที่สองมีคำว่าทางการอยู่ใช่ไหมครับ ทางการในในบทอ่านที่เราอ่านเนี่ยหมายถึงว่าหน่วยงานที่มาช่วยเหลือเวลาที่มีน้ำท่วมไฟไหม้อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าทางการในรูปนี้เนี่ยคือลักษณะการแต่งกายนะครับ เฉลยอ่าทางการนะครับ คำที่แปด อ๋อ ถัดจากวันนี้ไปอีกสองวันครับ ถัดจากวันนี้ไปอีกสองวันคือคำว่า มะรืน ใช่แล้ว มะรืนครับ มะรืน ง่ายๆเนาะ เฉลยเลยนะคำนี้ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ รูปภาพนี้นะครับ คือคำว่า เฉลย ตะโกน ตะโกน ตออะตะ กอโอนอโกน โห คำนี้ได้บวกสิบอีกแล้ว คำที่สิบแล้วครับ เรามีทั้งหมดยี่สิบคำนะครับ อ่า อันนี้รูปภาพนี้ก็ชัดเจนนะ ประชุม ประชุม ปรอะประ ทออุมอชุม โห รูปนี้ ขบวน ขบวน ขบวนเนี่ยง่ายมากเลย ครูนิวขยับแค่ตัวอะไรครับ ขอไข่ <laughs> อ๋อ คำนี้ <laughs> คำใบ้ที่ให้มาคือคำว่างานทำ แค่สลับพยางค์ใช่ไหมครับ เป็นทำงานเนาะ <laughs> ทำงาน คำนี้ล่ะครับ คำนี้คือการจ่ายเงินเพื่อให้เขามาทำงานให้เรา ว่าจ้าง ว่าจ้าง คำนี้ก็ไม่ยากเนาะ เปิดประตูให้แสดงว่าต้อนรับใช่ไหมครับ คือคำว่าเชิญ เชิญ ต่อไปอันนี้ล่ะ อุปกรณ์ใช้ในการขุดดิน เสียม เสียม <laughs> พุง อีกคำหนึ่งที่หมายถึงพุงอะครับ ท้อง ถ้าในเรื่องหมายถึงท้องช้างเนาะ ที่มันเอาท้องไปถูกับพื้นทรายใช่ไหมครับ นี่ไง แอ่ง แอ่ง แอ่งขยับแค่สระแอมาข้างหน้า นี่ อันนี้ผู้ประกาศ ประกาศอะไรครับ ข่าว ข่าว บางคำก็ยาก บางคำก็ง่ายเนาะ หรือว่าง่ายทุกคำเลย คำนี้ให้อาหารครับ คือคำว่าเลี้ยง เลี้ยง และข้อสุดท้ายคำที่ยี่สิบ อืม เหล่านี้ครับที่สวมชุดสีน้ำเงินดูแลช้างคือ ควาน ควาน <laughs> ดูคำตอบกันไหมครับ นี่ไง เห็นไหม อ่า แต่ว่าเกมนี้จะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่ว่าพวกวรรณยุกต์หรือว่าสระด้านบนเนี่ยมันมันจะแยกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้นะครับ อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับ นี่ ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ อ่า คุณนิวแบ็กกลับไปเหมือนเดิมครับ อุ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะเนี่ย <laughs> ครูนิวสอนภาษาไทย โอ้ มีคนได้คะแนนมากกว่าครูนิวอีกครับ คือคนมีคนที่เข้ามาเล่นคือชื่อว่านิชา แล้วก็ที่สองก็คือครูนิว แต่ว่าเป็นตอนนั้นใช้เป็นภาษาอังกฤษ จะสังเกตเห็นว่าสามอันดับแรกได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คะแนนเท่ากันเลย แต่ว่าต่างกันแค่เวลาที่ใช้ใช่ไหมครับ โอ้โห อันดับที่หนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาไปแค่สองนาทียี่สิบวินาที ส่วนเมื่อกี้ที่ครูนิวเล่นไปใช้เวลาไปตั้งเจ็ดนาทีสามวินาที เพราะว่าอธิบายพวกเราอยู่นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีคนอื่นๆที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับ นี่ใครที่สนใจลิงก์นี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคุณครูหรือว่าผู้ปกครอง คอมเมนต์มาด้านล่าง หรือทักไปที่เพจครูนิวสอนภาษาไทยนะครับ ครูนิวส่งลิงก์ให้คุณครูสามารถนำไปใช้สอนออนไลน์ หรือส่งให้เด็กๆไปเล่นในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือที่บ้านได้เอง เล่นได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครูนิวสอนภาษาไทย สวัสดีครับ